สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สั่งหน่อพร้อมปลูกของพันธุ์กระวานกันเข้ามา เวลาอ้อตัดส่งให้กับเพื่อนๆจะตัดความยาวประมาณตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆได้ไปก็สามารถนำท่อนพันธุ์ของกระวานไปลงหลุมนะคะลงไปในถุงชำถุงดำของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เป็นกระวานสดๆใหม่ๆ ตัดส่งกันแบบนี้ ส่งทางไปรษณีย์เคอรี่เก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อนๆสำหรับ คุณสมบัติของกระวานสรรพคุณของกระวาน มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันประมาณ 37 ข้อ ใครใครสนใจอยากจะทราบเข้าไปดูท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ยังสนใจอยู่ 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับหน่อกระวานพร้อมปลูก จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ